สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดประจำวันพฤหัสที่ 16 เดือน 7 แล้วนะคะ วันนี้ตลาดดูจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ ดูเงียบๆเหงาๆยังไงก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะว่าคนมัวแต่ไปลุ้นหวยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ หวยเนี่ยก็เหมือนกับเป็นออปชันประเภทหนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครได้ถูกออปชันไทยวันนี้เนี่ยก็แสดงความยินดีด้วย แล้ววันนี้นะคะในคลิปนะเราก็มีอธิบายเกี่ยวกับตัวออปชันอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัว derivative warrant หรือว่าตัว DW นั่นเองนะคะ เพราะว่าเท่าที่สังเกตมาเนี่ยมีคนหลังไมค์ที่สอบถามเข้ามาเนี่ยมีนักลงทุนหลายท่านนะคะที่เทรด DW แต่ยังไม่รู้ว่าจะดูกราฟตัวไหนดีนะคะ ก็มาแนะนำตรงนี้ให้ฟังกัน เดี๋ยวลองติดตามกันดูได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ 4:25 น.แล้วนะคะ มาพบกันหลังตอนหวยออกนะคะ วันนี้ไม่รู้มีใครถูกไหม ใครถูกก็ยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูตามตลาดกันดีกว่า set50 นะคะ อยู่ที่ 882.43 นะคะ แล้วก็ฟิวเจอร์นะคะ ซีรีส์ U20 ตอนนี้อยู่ที่ 877.9 ก็ประมาณ 878 นะคะ ก็จะห่างกันอยู่สักราวๆ 4 จุดกว่าๆ เกือบๆ 5 จุดนะคะ วันนี้ราคาวิ่งเป็นยังไงบ้างเอ่ย จากที่เมื่อวานนะคะ มันชนเส้น moving average ใช่ไหมคะ ที่ไม่ผ่านไปและที่เราบอกตรงนั้น วันนี้ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีนะคะ ถึงแม้เราจะแอบลุ้นแค่ไหนให้มันขึ้นไปจะได้เรียกทหารเราคนหนึ่งกลับมานะคะ ลบเสร็จสักทีก็ยังไม่ได้นะคะ สู้รบต่อไปค่ะ เพราะว่ามันกลับตัวลงมานะคะ แต่กลับตัวลงมาตรงนี้เนี่ย อยากจะให้สังเกตว่าแนวที่เขาพักตัวอยู่นะคะ คือมันลงลงลงแล้วก็มาถึงแนวนี้นะคะ คือเป็นแนวโลของวีคเส้นเหลืองนี้นะคะ พอมาถึงเส้นตรงนี้เนี่ยก็ยังเด้งอยู่ คือยังรับอยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าจะมีแรงกลับขึ้นไปถึงไหน เพราะว่าพูดถึงระยะของการวิ่งวันนี้นะคะ ไม่เท่าไหร่เลย แค่ประมาณ 10 จุดเท่านั้นเองนะ 10 จุด 11 จุด มีโลอยู่ที่ 879.63 แล้วก็ ไฮอยู่ที่ 890.87 ณ ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นระยะวิ่งตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในเรนจ์ในระยะของกรอบวันนี้ที่เขาวิ่งอยู่ อาจจะไม่เบรกไปด้วย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงกลางๆของโซนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราย้อนลงไปดูใน time frame 5 นาทีนะคะ เมื่อวานนี้ที่เราไปดูมัน 5 นาทีมันเปลี่ยนเป็นขึ้นละ วันนี้มันเป็นยังไงบ้าง มันกลับมากลายเป็นเทรนลงนะคะใน 5 นาที ก็เป็นไปได้นะคะ เมื่อเทรนมันยังไม่แข็งแรง มันอาจจะออก sideway sideway มันก็พอมันขึ้นได้แป๊บเดียว มันยืนไม่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เด้งไปทีนึง แต่ว่าพอมาลงมาอีกทีนึงเนี่ย ไม่อยู่ละ ก็ตกลงมานะคะ แล้วเริ่มดึง moving average กลับมาเป็นเทรนลงอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกับติดเส้น moving average อยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเราจะคิดว่ามันกลับไปเป็นเทรนขึ้นอีกตรงนี้ก็ต้องใน 5 นาทีเนี่ยน่าจะต้องกลับเข้าไปให้ได้ก่อนนะคะ ต้องกลับย้อนไปเป็นเทรนขึ้นให้ได้ก่อน คือมันก็ต้องมาจาก time frame เล็ก ฟอร์มตัวขึ้นไปได้ถึงจะค่อยๆไล่ไปถึงใน time frame ใหญ่ได้ แต่ตอนนี้นะณตอนนี้ตรงนี้ใน time frame 5 นาทีก็ยังไม่ได้นะคะ ก็รอติดตามกันดูค่ะ ตอนนี้ยังเพิ่ง 4:28 เองนะคะ ticker ของฝั่งหุ้นเนี่ยตลาดเซ็ตก็ ยังขยับขยับอยู่ค่ะ อีก 2 นาทีถึงจะเริ่ม call market กันนะคะ สังเกตนะคะ เมื่อวานนี้มีคำถามจากท่านผู้ชม มาในคลิปใต้คลิปนะคะ สอบถามเรื่อง ถ้าเทรด DW นะคะ จะดูกราฟตัว set50 หรือว่าตัว S50U20 หรือว่าตัว Future เนี้ยแหละนะคะ หรือดูทั้ง 2 ตัวเลย ทีนี้ DW นะคะ อยากจะให้ทำความเข้าใจว่าคนที่เทรด set50 แต่ไปเลือกเทรดด้วย DW นะคะ มันต้องทำความเข้าใจว่า DW เนี่ยออกโดยโบรกเกอร์นะคะ เป็นออปชันประเภทหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่า เขาออกโดยโบรกเกอร์ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้ซื้อได้อย่างเดียว ถ้าเป็นออปชันในตลาดที่เราเทรดเนี่ย เราจะสามารถเป็นทั้งได้ผู้ซื้อ และผู้ขายประกันก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผู้ซื้อก็ long option เป็นผู้ขายก็ short option แต่ในส่วนของ DW หรือว่า derivative warrants นะ อันนี้เนี่ยผู้ออกคือโบรกเกอร์นะคะ เขาเป็นคนออก เพราะฉะนั้นเขาเป็นผู้ขาย เราอ่ะมีคนสามารถซื้อได้อย่างเดียว ไม่สามารถขายได้ และการซื้อเนี่ย จะพูดถึงประเด็นที่สำคัญก็คือว่า DW ของแต่ละค่ายเนี่ย ลักษณะไม่เหมือนกัน อัตราทดไม่เหมือนกัน และเขาอ้างอิงไม่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้เป็น dw set50 บางค่ายจะอ้างอิงกับตัวฟิวเจอร์นะ ส่วนบางค่ายจะอ้างอิงกับ set50 ตัวหลักนี้นะคะ ราคาเขาเนี่ยจะวิ่งตามตัวนี้ สมมุติ DW มันจะมีตารางใช่ไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวตอนที่เขา call market กันนี้เริ่ม call market แล้ว เดี๋ยวไปให้ดูกัน โอเค สรุปตรงนี้ก่อน set50 นะคะ อยู่ที่ call market กันอยู่นะคะ ที่ 882.5 ส่วน future นะคะ U20 call market ตอนในระหว่าง call market กันเนี่ยเขายังวิ่งอยู่ที่ 877.5.9 แล้วสิ อันนี้มันค้างนะคะ ตอนนี้ใน eFin ค้างอยู่ ตอนนี้ที่ streaming วิ่งอยู่ 878 ละ โอเค เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันอีกทีตรงนี้นะ ในช่วงท้ายตลาด tfex นะคะ ตรงนี้มันชอบค้างนิดนึง ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตารางของDW นิดนึงนะคะ พอรู้สึกมีคนเทรดตรงนี้เยอะอยู่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า รวม DW นะคะที่ทาง KGI นะคะของค่าย KGI เขามีจัดเอาไว้ KGI เนี่ยคือโค้ด 13 นะคะ ถ้าเทรด DW อ่ะ เราต้องรู้รายละเอียดของตัวสินค้า DW ที่เราเทรดนะคะไม่งั้นเสียเปรียบมากๆเสียเปรียบจริงๆค่ะ เนี่ยอย่างเช่นเราดูชื่อ DW นะเราก็ต้องรู้แล้ว set50 คือเราเทรด set50 13 นี่คือชื่อย่อของโบรกใช่ไหมคะ รหัสของโบรก13 นี่ก็คือ KGI ถ้า 01 เนี่ย set50 01 01 ก็คือของ BBL นะของบัวหลวงเขา แล้วก็มี 06 08 16 19 เนี่ยมันเป็นของแต่ละโบรกทั้งนั้น เราจะเทรดตัวไหนเนี่ย คือแต่ละโบรกเขาจะมีลักษณะสินค้าไม่เหมือนกันเขาจะออก DW ว่า ของค่ายนี้มักจะออกเป็นแบบ อัตราทดสูงๆ gearing สูงๆวิ่งแรงๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดของอีกค่ายนึงก็อาจจะอัตราทดน้อยๆวิ่งน้อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าการที่ DW ตัวไหนที่เราซื้อนะคะซื้อขายเนี่ยมันวิ่งแรงหรือไม่แรงมันขึ้นอยู่กับอัตราทด การวิ่งแรงเนี่ย gearing มันแรงอัตราทดมันแรงมันก็มีกำไรแรงก็จริงแต่อย่าลืมว่า เวลาที่ขาดทุนอ่ะผิดทางมันก็ลงเร็วเหมือนกันก็คือเสี่ยงเยอะเหมือนกันนะคะเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นดาบสองคมด้วยเพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกลงทุนแบบไหนค่ะ อ่ะ ตะกี้เราจะพูดถึงประเด็นที่ว่า มันจะดูกราฟตัวไหนใช่ไหมคะเพราะว่านักลงทุนหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามานะคะยังไม่เข้าใจว่า DW ที่เขาเทรดอยู่เนี่ย มันอ้างอิงกับตัวไหน set50 หรือว่าตัวฟิวเจอร์กันแน่เพราะว่าแต่ละตัวไม่เหมือนกันลองดูกันนะคะอันนี้เขารวบรวมมาของหลายๆค่ายนะไม่รู้ทุกค่ายหรือเปล่านะคะอันนี้ call DW ก็คือมองขึ้น put DW คือมองลงก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกับออปชันที่เราเทรดใช่ไหมคะ สมมุตินะ อันนี้ของค่าย13นะอันนี้เขาบอก hit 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 คือตัวนี้ซื้อขายเยอะเราลองคลิกไปดูนะคะตัวนี้ เราจะดูนะคะตรงนี้เห็นไหมคะตารางของDW เขาจะมีบอกว่าเมื่อราคา bid นะนี่เห็นไหมราคา bid นะอยู่ที่เท่านี้ DW จะเป็นราคาเท่านี้65ตังค์แล้วก็อีกวันนึงจะเป็น63ตังค์คือราคากำหนดมาชัดเจนแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยราคามันไปตรงนี้แล้วทำไมราคามันเป็น 882.5 แล้วทำไม DW ยังไม่เปลี่ยนราคา บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่รู้หรือเปล่าอันนี้เขาอ้างอิงที่ฟิวเจอร์นะคะก็คือ set50 U20 อันนี้ของค่าย13แสดงว่าตัวนี้ของค่าย13นะอ้างอิงที่ set50 U20 แต่ลองมาดูของตัวนี้นะคะ ของ01 01คือของค่ายบัวหลวงนะคะ BBL กรุงเทพนะแบงก์กรุงเทพ รู้สึกค่ายนี้เขาจะอ้างอิงกับตัว set50 ตัวหลัก จริงด้วยเห็นไหมคะ set50 ถ้า set50 index มันราคาเท่านี้ DW จะเท่านี้จะเป็นราคาเท่านี้เห็นไหมคะเขาอ้างอิงไม่เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยจะอ้างอิงบอกว่าถ้า set50 อยู่ที่เท่านี้ที่ 884 นะ ตัว DW ของเขาก็จะปรับเป็นราคาเท่านี้ ซึ่งจากที่เรารู้ๆกันอยู่ที่เราติดตามราคากันอยู่ตัว set50 Index และตัว Future เนี่ยมันไม่ใช่เป๊ะๆเท่ากันตลอดไปมันจะมีความห่างความต่างใช่ไหมคะแล้วเนื่องจาก DW เนี่ยเขาต้องมาดูตารางว่าถ้าราคามันเป็นเท่านี้นะ DW จะเท่านี้ เราจะได้เข้าใจค่ะว่าอ่ะมันเป็นราคาตรงไหนกันแน่นะคะอย่าลืมนะคะเราต้องทำความเข้าใจด้วยว่าอย่างแรกที่เราต้องรู้ว่าเราจะดู set50 อ้างอิงหรือว่าตัว Future อ้างอิงนะคะไม่งั้นงงกันพอดีแล้วเราจะซื้อตัวไหนเนี่ยก็ควรจะเข้ามาศึกษาในตารางราคาของ set50 ตัว DW ที่เราเทรดอยู่นะคะจะได้เข้าใจว่า Gearing มันเป็นเท่าไหร่อัตราทดเท่าไหร่ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนิดหน่อยเองนะคะเพราะว่าไม่ได้เป็นคลิปอธิบายลงลึกในเรื่อง DW แต่เพียงเห็นว่านักลงทุนที่สอบถามเข้ามาหลังไมค์เนี่ยมีสัดส่วนที่บอกว่าเทรด DW กันเยอะมากก็เลยค่อนข้างประหลาดใจนะคะอยากจะมาแนะนำให้อย่างน้อยเข้าใจกันมากขึ้นในตรงนี้จะได้ไม่เสียเปรียบมากนะคะโอเคไงเดี๋ยวเรารอติดตามกันอีกทีในช่วงท้ายตลาด tfex ค่ะมาเจอกันอีกครั้งช่วงท้ายตลาด tfex แล้วนะคะอีก3นาทีค่ะจะปิดค่ะแต่ว่า set50 ตัวหลักปิดไปแล้วนะคะที่ 883.16 นะคะอ้าวส่วนฟิวเจอร์นะคะซีรีส์ U20 มันทำท่าเหมือนมีแรงขึ้นมานะคะมาโซนตอนช่วงเช้าอ่ะที่เขาเปิดอยู่นะคะก็อยู่ที่ 879 นะคะทำให้ตอนนี้ห่างกันอยู่ 4 จุดนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงตรงกรอบข้างบนที่ช่วงเช้าเปิดมานะคะแล้วก็ไอ้กรอบการวิ่งก็ประมาณเดิมนะคะยังไม่เกิน 10 จุดค่ะที่เราเห็นเหมือนกับว่ามันจะวิ่งแรงขึ้นมาเพราะตอนนี้เราอยู่ใน time frame 5 นาทีนะคะแต่ว่าสิ่งที่ให้สังเกตคือมันมาเด้งตรงแนว low ของ week นะคะคือตอนนี้ตรงกรอบ low ของ week เนี่ยมายุ่งยุ่งอยู่จึกจักอยู่โซนนี้นะคะและในส่วนของ moving average เนี่ยยังตัดลงอยู่แต่ราคาเนี่ยเหมือนกับว่าเบรกตรงนี้ขึ้นไปเลยนะคะปึ้งถ้าพรุ่งนี้กลับไปยืนได้อีกกลับไปทางโซนบนมันก็ออกเป็นไซด์เวย์นะคะคือตัดขึ้นตัดลงช่วงนี้นะคะก็ใน time frame 5 นาทีนี้ยังตัดสินใจไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันตัดสินใจได้เนี่ย5 นาทีเดี๋ยวก็จะเริ่มเป็นเทรนด์ขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆลากยาวไปใน time frame อื่นนะคะเหลืออีก2นาทีนะคะรอติดตามกันไปค่ะตอนนี้ก็ 879.3 แล้ววันนี้ดูกันนะคะวันนี้มันไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยมีอะไรคึกคักเลยนะคะอาจจะคนไปลุ้นหวยกันอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะคะ 879.3.4 แต่ตลาดมันก็เป็นแบบนี้นะคะ เราต้องทำความคุ้นเคยและเรียนรู้กับมัน คือมันก็มีช่วงที่ตลาดวิ่งแคบๆ 10 จุดแบบเนี้ย แบบอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะคาดหวังว่าให้มันวิ่งทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ กรอบบางวันมันก็มีแค่นี้ แล้วเราจะเข้าได้จุดที่ดีที่สุดหรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ บางวันเนี่ย ถ้าเรากดดันว่าเราจะต้องเป็น day trade จบในวัน บางครั้งมันก็ยาก day trade อะยากมากนะคะ คือ ต้องใช้ skill เยอะมาก ใช้ รายละเอียด การเรียนรู้ คือมันต้องใช้พลังงานหนักมากอะค่ะ ใครสามารถเทรด day trade ได้แบบดีๆสำเร็จนะคะ นับถือเลยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น tfex หรือแม้แต่หุ้น หุ้นนี่ยิ่งใช้พลังเยอะกว่านี้อีก เพราะว่า มันต้องดูหลายตัว ต้องทำการบ้านหุ้นแต่ละกลุ่ม ตัวไหนมา ช่วงนี้ตัวไหนเล่น หุ้นตัวไหนมันเป็นญาติกัน เป็นพี่น้องกัน หมายถึงว่ามันมาด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้มาตัวนั้นมันต้องตามมาแบบเนี้ย คือต้องรู้หมดเลย แล้วถึงจะเทรดได้ดีอ่ะ เพราะว่าเราจะรู้เลยว่าตัวนี้มาเสร็จ เดี๋ยวลักษณะตัวนี้มันต้องมา หรือไอ้หุ้นตัวเนี้ยมันวิ่งแบบนี้ แล้วมันจะชอบวิ่งแบบนี้ แล้วมันวาง bid แบบนี้ วาง offer แบบนี้ เจ้ามันนิสัยเป็นยังไง โอ้โห รายละเอียดมันเยอะอะ เยอะมากนะคะ โอเค 4:55 นาทีแล้วนะคะ ปิดไปแล้วนะคะ tfex ก็ confirm ปิดที่ 879.5 นะคะ ห่างกันไม่ถึง 4 จุดแล้วนะคะ กับตัว set50 Spot นะคะ ก็ทำให้ แต่ว่าแท่ง day วันนี้ก็ยังเขียว เอ้ย โทษ แดง แดง แดงนะคะ ลองดูกัน นิดเดียว แล้วก็เป็นแท่งเล็กๆ แทบจะมองไม่เห็นเลย เพราะว่ามันโดนเส้น moving average บังอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยพัวพันกับอยู่แถวๆแนว moving average ใน time frame day อยู่นะคะ ขยายให้เห็นนี่ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันที่ราคาออปชันกันดีกว่านะคะ ราคาออปชันวันนี้นะคะ ตัว strike price ของ ATM กลับมาอยู่ที่ 875 อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็เก็บราคากันไปนะคะ ช่วงนี้มันจะสลับไปสลับมา ไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเท่าไหร่ เพราะว่า ราคาของพรีเมียมมันนะคะ ก็ จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อ่ะ เพราะมันยังเป็นช่วง sideway นะคะ มันก็จะค่อยๆค่อยๆโดน time decay กินไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ นอกจากว่าวันไหนอ่ะที่ตลาดมีความผันผวนวิ่งเป็นเทรนด์ขึ้นมาแรงๆ ราคามันก็พรีเมียมเนี่ยมันจะกระชากทีนึงนะคะ เพราะว่าพรีเมียมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ อายุของสัญญา ออปชันนะคะที่เหลืออยู่ แล้วก็ความผันผวนในตลาดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะ ที่มันจะขึ้นหรือลงมันไม่เหมือนกับ DW ที่ตะกี้เราไปดู DW เขามีตารางชัดเจนใช่ไหมคะว่า set50 นะอยู่ที่เท่านี้นะ พวกนี้เขาอ้างอิงกับตัว set50 ตัวหลักใช่ไหมไปไหนละอยู่ 883 นะ DW นะ มันจะต้องเป็นที่ราคานี้ นะเพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งรอไว้ได้เลยว่า ถ้าสมมุติเรามองว่าเป้าหมายมันจะไปถึงที่ 885อีก 2 จุดอย่างเงี้ยเราก็ไปดูตารางเลยว่า DW จะเท่าไหร่แล้วเราก็ตั้งขายรอไว้ตรงนั้นเลยนะคะตั้งปิดไว้เลยได้ แต่มันไม่เหมือนออปชันตรงนี้ออปชันตรงนี้เนี่ย bid offer มันเป็นการวางโดยผู้ซื้อผู้ขายในตลาดเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็น market maker ก็ดีนะคะ เขาไม่ได้เป็นราคา fix เพราะฉะนั้นเราจะบอกไม่ได้เลยว่า ถ้าสมมุติราคาset 50 ขึ้นไปถึงที่ 885 เนี่ยออปชันจะเป็นเท่าไหร่ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่มันอาจจะบอกได้คร่าวๆคือ 885 มันยังวิ่งไปนิดเดียวใช่ไหมคะไม่เยอะมันก็อาจจะไม่ได้มีกำไรมาก เพราะว่ามันยังมีค่าพรีเมียมอยู่ ค่าในตัว value ของมันอยู่มันต้องวิ่งแรงๆหน่อยนะคะมันถึงจะเริ่มมีกำไรก็เดี๋ยว เราค่อยๆมาทำความเรียนรู้ในเรื่องในส่วนของตรงนั้นกันนะคะแต่ว่าประเด็นก็คือจะบอกว่ามันความแตกต่างคือใน DW เนี่ยมันจะเป็นราคา fix ตามโบรกเกอร์ที่เขากำหนดออกมาอยู่แล้วแต่ในออปชันตรงนี้ที่เราเทรดอยู่เนี่ยนะคะ ผู้ซื้อผู้ขายเป็นคนตั้ง bid offer เองเลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าบางตัวมันก็ ถ้าไม่มีสภาพคล่องมันจะห่างใช่ไหมคะอย่างนี้81ที่ bid offer กระโดดไป85ก็ห่างกันอย่างตัวนี้ 99.8 กับ 103.7 เห็นไหมคะมันก็ห่างกันอยู่พอสมควรนะอย่างอันนี้ตัวไกลๆเนี่ยเห็นไหมห่างกันขนาดไหน bid อยู่ที่ 181 เป็นสีแดง offer ไปอยู่ที่นู่น 210 นะคะเป็นสีเขียวแบบนี้เป็นต้นนะคะก็ถ้าเราเทรดตรงนี้ก็ต้องคอยดูสภาพคล่องก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ตามไปดูกันที่ Payoff Chart ด้วย Payoff Chart ของพอร์ตเหมือนเดิมเลยนะคะเพราะว่ากรอบราคาการวิ่งก็ยังอยู่ในโซนตรงนี้แหละนะมันจะขยับเส้นนี้ไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเรายังไม่ได้มี action อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะยังตอนนี้รอไม่ว่าจะปิด future ก็ดีหรือว่าเปิด option เพิ่มก็ดีมันยังไม่ไปไหนค่ะเพราะมันยัง sideway ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการรอไปก่อนนะคะสำหรับพอร์ตนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็ตามไปดูกันที่ทองคำติดตามสถานการณ์ทองคำกันอีกสักหน่อยค่ะ สำหรับทองคำสัปดาห์นี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเรามาดูกรอบการวิ่งอันนี้คือแท่ง4ชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่า เราจะดูลักษณะการวิ่งของมันเนี่ยได้จากใน4ชั่วโมงถ้าดูใน MT4 นะคะเพราะว่ากรอบของ4ชั่วโมงเนี่ยเส้นประหนึ่งนะจากซ้ายไปขวาเนี่ยก็คือ1อาทิตย์1สัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้เราวิ่งตรงนี้เห็นไหมคะมันเหมือนออก sideway อ่ะเนี่ยจึ๊กๆกรอบยังไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีกระชากอะไรนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนช่วงปลายสัปดาห์นี้หรือเปล่านะคะก็คือวันนี้กับวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่วันพฤหัสไหม ใช่นะคะพฤหัสแล้วก็ศุกร์ก็เหลือ2วันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคึกคักก็คือช่วงหัวค่ำของไทยตอนนี้มันยังประมาณ 5 โมงเย็นเองนะคะ แต่สังเกตก็ดูจากในทุก time frame นี่ยังเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่นะคะถ้าดูด้วยมองด้วย moving average แต่ว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มราคาเริ่มตกลงมาในตกเส้น moving average หลายทีแล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ตกไปเสร็จเนี่ยก็ยังกลับตัวขึ้นไปได้นะคะตอนนี้นะตอนนี้เลยนะตกลงมาอีกแล้วไม่รู้ว่า จะสามารถกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะคะและถ้ามันกลับขึ้นไม่ได้ปกติเนี่ยมันมักจะแบบเหมือนอยู่ๆก็มีแรงสวนกลับขึ้นไปแรงๆเลยนะคะถ้าคืนนี้กลับขึ้นไปได้อีกก็เป็นไปได้นะคะ ก็แสดงว่ามันน่าจะมันเหมือนมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายคือไม่ว่ามันพอมันมักจะตกลงมาแรงๆให้เราตกใจเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมีแรงสวนกลับขึ้นไปอีกทีนึงค่ะ แต่จะขึ้นถึงเมื่อไหร่เนี่ยยังไม่รู้เพราะว่าเรายังคอยดูอยู่นะคอยดู Divergence MACD Divergence ใน Day นะคะว่ามันจะเกิดไหมถ้า เราจะเลิกดูก็ต่อเมื่อถ้าลูกนี้มันทะลุมันแซงลูกซ้ายมือนี้ไปนะคะก็แสดงว่าไม่ใช่ Divergence แล้วแต่ตอนนี้มันยังไม่ confirm นะคะลูกนี้ยังไม่จบค่ะก็จะคอยติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับทองคำ โอเคนะคะสำหรับบันทึกการเทรดวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปเร่งทำคลิปออปชั่นต่อไปนะคะจะได้รีบทำออกมาให้ท่านผู้ชมที่รออยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์วันเทรดวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะสวัสดีค่ะ